ศูนย์กลุ่มเรียนรู้เศรษฐกิจชุมชนบ้านปัถวี จังหวัดจันทบุรีส่งเสริมการทำเกษตรอินทรีย์ และนำผลไม้ที่ปลูกได้มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ เพื่อเพิ่มมูลค่าราคาสินค้าติดตามได้จากรายงานค่ะ
ชุมชนบ้านปัทวีในตำบลปัทวีอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี อีกหนึ่งศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจชุมชนที่ชาวบ้านเขารวมกลุ่มกันผลิตสินค้าด้วยการแปรรูปผลไม้ที่มาจากสวนเกษตรอินทรีย์ มีสมาชิกเข้าร่วม สิบห้า แปลง โดยมีนายรัฐไทยเป็นผู้บุกเบิกและสานต่อโครงการนี้ค่ะ โดยที่นี่นะคะเน้นในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีการนำผลผลิตมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆที่น่าสนใจ สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนเป็นจำนวนมาก อย่างมังคุดที่ได้นำมาแปรรูปเป็นไวน์มังคุดที่มีกระบวนการผลิตง่ายๆ ชาวบ้านสามารถทำเองได้ค่ะ
ใช้เนื้อมังคุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเปลือกอยู่ประมาณไม่กี่เปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งเป็นเปลือกของสวน อินทรีย์นะครับหรือคือปลอดภัยเนี่ยเอาไปหมักในนั้นจะไม่มีน้ำแล้วก็มีเชื้อยีสต์จากของราชภัฏลำไพพรรณี ซึ่งห้องแลบเขาเอามาให้
ไวน์มังคุดสินค้าแปรรูปที่มีคุณภาพผลิตจากมังคุดไร้สารเคมี ซึ่งหมักเนื้อมังคุดกับเปลือกส่วนหนึ่งให้เข้ากัน รสชาติจะออกฝาดแต่อร่อยถูกปากถูกใจชาวจีน ลูกค้ารายสำคัญที่ชื่นชอบรสชาติแบบนี้ค่ะสำหรับผลดีของการแปรรูปนั้นช่วยพยุงราคาสินค้าที่ตกต่ำแล้วแปรรูปเปลี่ยนให้เป็นรายได้มากขึ้นเพิ่มมูลค่าราคาสินค้า
แปรรูปผลผลิตทางการเกษตรผลผลิตราคาตกต่ำเนี่ยเราจะไม่ขายผลสดครับที่นี่เราจะมาแปรรูป อย่างอย่างเมื่อกี้มันได้ถังหนึ่งร้อยประมาณร้อยลิตร ประมาณร้อยลิตรก็ ลิตรละอยู่ตัวนี้สามร้อยกว่าบาทก็เพิ่มมูลค่าถึงห้าสิบบาทถึงหกสิบบาทต่อต่อกิโลครับ
นอกจากไวน์แล้วยังมีการแปรรูปเป็นสินค้าอื่นๆอีกมากมายล้วนแต่เป็นสินค้าคุณภาพ ราคาเป็นกันเอง ผลิตจากผลไม้ที่ได้มาจากกลุ่มสมาชิกทำให้เกิดการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีเงินรายได้หมุนเวียนเกิดการพัฒนาต่อยอดอย่างต่อเนื่อง
ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะคะที่วางอยู่บนโต๊ะนี้มาจากศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจชุมชนบ้านปัทวีค่ะ ซึ่งก็มีสบู่เหลว โลชั่นทาผิว แล้วก็น้ำมังคุดคัดนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้ค่ะมาจากการเกษตรอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มั่นใจในคุณภาพ แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยได้เลยค่ะ
สวนเกษตรอินทรีย์ปลอดการใช้สารเคมีของชุมชนบ้านปัทวี เป็นศูนย์เรียนรู้ทำให้ประชาชนจำนวนมากเข้ามาศึกษาดูงาน และที่นี่ยังเปิดให้ชิมผลไม้กันแบบฟรีๆภายในสวนอีกด้วยล่ะค่ะ และที่นี่นะคะยังเป็นต้นแบบการพัฒนาที่ยั่งยืนให้กับหมู่บ้านอื่นๆด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้ก็สอดคล้องกับค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการค่ะ